ครับก็มาพูดถึงการใช้เครื่องเจียแบบนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นบางคนก็เรียกว่าลูกหมูนะครับ ขนาดสี่นิ้ว นะครับ วิธีการใช้งานของมันนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ที่ถูกต้องก็คือ เช่นการตัดนะครับ การตัดการเจียนี่คือว่าหลายคนก็คือเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ว่าวิธีการเจีย แบบไหน แต่ว่าการตัดนะครับ การตัดใช้ลูกหมูตัดตัดเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กกลมหรือว่าเหล็กกล่องนะครับ ซึ่งบางคนก็ ยังใช้แบบ ผิดวิธีอยู่นะครับ ก็คือ วิธีที่ถูกต้องของการใช้เครื่องเจียแบบนี้ก็คือต้องให้ให้เครื่องเจียตั้งอยู่แบบนี้ นะครับ แล้วก็มันจะหมุนมาทางนี้ หมุนมาทางนี้ครับไฟก็จะเด่นมา ข้างๆตัวเรา ก็บางคนก็จะตัดแบบนี้นะครับ ก็คือพลิก พลิกให้ให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งการตัดแบบนี้ไฟมันก็จะวิ่งไปข้างหน้านะครับ ไฟวิ่งไปข้างหน้าไฟอาจจะไม่โดนเราวิ่งข้างหน้า แต่การตัดแบบนี้มัน อันตรายนะครับ เพราะว่าถ้า การหมุนแบบนี้นะครับ เวลาเราใช้งานจริงเวลาเกิดตัด แล้วใบมันติดขัดหรือมันมันมันเกิดการกระแทกหรือว่าการชนนะครับ มันก็จะกระเด็นกลับมาข้างหลังนะครับ ตัวนี้คือมันก็จะเด็นกลับมาข้างหลังแบบนี้เลย นะครับ อันตรายแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราตัดแบบนี้ นะครับ แบบนี้ เวลามันกระเด็นหรือว่าใบมันติดนะครับ มันก็จะดึง มันจะดึงให้ใบนี้ไปข้างหน้านะครับ ก็โอกาสที่จะโดนคนตัดหรือว่าโอกาสที่ว่ามันจะแตกอะไรแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ค่อยมีโอกาสนะมันจะเปอร์เซ็นต์น้อยที่ใบจะแตกนะครับ ถ้าเราตัดได้มันอยู่ ให้ไฟวิ่งมาด้านหลังแบบนี้ นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ ใบตัด นะครับ ใบตัดเราต้องเลือก ครับ ซึ่งมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ รอบรอบของใบตัดแต่ละยี่ห้อ นะครับ เราต้องเลือกให้ใบตัดนี้ มีรอบที่ว่าถูกกำหนดไว้คือ เช่นใบนี้ใบนี้ก็จะ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย รอบต่อนาที นะครับ แต่เครื่อง เครื่องเจียตัวเนี้ยก็จะให้รอบมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที คือให้ใบตัดมีรอบที่เยอะกว่านะครับ คือให้ใบตัดใช้งานรอบ ให้เยอะกว่าและเยอะกว่าไอ้เครื่องเจีย นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ เวลามันมันแตกนะครับ มันแตกมันบิ่นนี่คือเราอย่าเอาใบตัดแบบนี้มาใช้ แล้วก็ ใบเจียใบเจียแบบประเภทใบเจียสามมิล นะครับ ใบเจียบางๆ บางคนก็เอาใบเจียนั้นมาตัดนะครับ คือ มันตัดไม่ได้นะครับสำหรับใบเจียนั้นคืออย่าเอามาใช้งานงานตัด มันมันจะสะบัดมันมันจะจะแตกแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้พวก ใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยสีนิ้วเป็นใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยสำหรับตัดไม้นี่อันนี้คืออย่าเอามาใช้นะครับ คือแนะนำทุกทุกคนว่าอย่าเอามาใช้แบบนี้ อันตรายมากเลยใบเลื่อยนี่ นะครับ แล้วก็เวลาตัดทุกครั้งนะครับ เราต้อง อย่าถอดออกตัวนี้นะครับคือให้ใส่กาดตัวนี้ อย่าถอดออกนะครับอันตราย เวลาเวลาขี้เหล็กมันกระเด็นหรือว่าไอใบมันแตกชิ้นเล็กๆถ้าไม่มีกาดมันจะขึ้นมาหาเรานะครับอาจจะเข้าหน้าเข้าตาเข้าอะไร วิธีเลือกเครื่องเจียร์นะครับสำหรับเราเอามาตัดโดยเฉพาะนะครับเช่นเหมือนที่ผมตัดตัดอยู่ประจำคือตัดแบบนี้นะครับ ใช้งานในการตัดแบบนี้ก็แนะนำว่าเลือก ไอ้แบบเครื่องเจียร์ลักษณะที่ว่ามัน อย่าให้มันใหญ่ตรงนี้เกิน เพราะบางรุ่นบางยี่ห้อตรงนี้มันจะใหญ่เพราะว่าใหญ่แล้วเรา การจับแบบนี้มันจะจับได้มือกว้างๆกว่านี้ มันก็จะจับได้ไม่ไม่ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ พยายามเลือกสำหรับเอามาตัดคือให้มันตรงนี้มันค่อนข้างจะเล็กๆหน่อยมันจะจับง่ายก็อย่างที่ใช้อยู่สองตัวคือสองตัวนี้ใช้มานานแล้วนะครับใครเคยดูคลิปมาตั้งแต่แรกๆก็จะเห็นการรีวิวสองตัวนี้นะครับความแตกต่างของมันนะครับตัวนี้มันจะจะใหญ่กว่า ช่วงคอนี่จะใหญ่กว่าจะจับแล้วมันรู้สึกว่ามันจับยากกว่า ทีนี้ผมก็จะเลือกตัวนี้ไว้สำหรับเจียร์สำหรับขัดอย่างเดียว นะครับแล้วก็จะเอาตัวนี้ไว้สำหรับตัดเลยก็จะใส่ใบตัดแบบนี้เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้เครื่องเจียร์ลูกหมูนะครับ ในการตัดชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นเหล็กคมหรือว่าเหล็กเหล็กกล่องเหล็กใหญ่ๆเหล็ก หนาๆก็แล้วแต่ แล้วก็หลักการอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้เหล็กเหล็กตัวที่เราตัดเนี่ยนะครับ ต้องพยายามให้มันให้มันอยู่นิ่งๆนะเวลาเวลาตัดย้ายเหล็กนี่มันเที่ยวแกว่งเที่ยวเคลื่อนไหวได้ อาจจะใช้เข็มหนีบไว้ด้วยใช้ปากกาจับ จับเอาไว้นะครับถ้าว่าใครที่แบบ ถือแล้วไม่มั่นใจนะครับก็ ให้ทำแบบนั้นดีกว่านะครับถ้าใครที่ว่าถืออยู่ประจำเหมือนผมผมจะถืออยู่แบบนี้ประจำแล้วก็ตัดไป นะครับก็ตัดอยู่แบบนั้นตลอด แล้วก็ใส่แว่นใส่ หน้ากากอะไรเรียบร้อยนะครับในการทำงานก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยส่วนใครที่ใส่มือจับตรงนี้นะครับมือช่วยจับตรงนี้ก็จะเป็นการดีนะครับเป็นการดีแล้วก็เราก็จับเหล็กไว้ให้แน่นนะครับด้วย ด้วยเข็มหรือว่าด้วยปากกาจับชิ้นงานนะครับแล้วก็ใส่ที่จับตรงนี้ก็จะเป็นการดีในการในการตัดนะครับ แต่ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกไว้ต้นคลิปก็คืออย่าอย่าตัดให้มันหั่นไปแบบนี้นะครับ การตัดให้ไฟไปแบบนี้คือมันเป็น ทฤษฎี ของคนนะครับว่าคือตัดไปนี้ไฟมันจะกระเด็นไปหน้า คือจริงๆแล้วเวลามันเกิดการผิดพลาดที่ใบอย่างที่ที่บอกไว้ก็คือมันจะมันจะกระเด็นกลับมาข้างหลังนะครับเครื่องมันจะกระเด็นกลับมาข้างหลัง กลับมาข้างหลังก็คือถ้าไม่ถูกเราก็รอดไปแต่ถ้าว่าเราตัดในแนวนี้ นะครับมันก็ มีปัญหาอะไรมันก็จะกระเด็นไปข้างหน้านะครับเครื่อง แล้วก็ สวิตช์เครื่องเจียร์ก็มีสองแบบนะครับแบบนี้ กับแบบนี้นะครับก็เลือกเอานะครับแต่ผมผมชอบ ใช้แบบนี้มากกว่า นะครับแบบนี้มันอาจจะเป็น safety แต่แต่มันขี้เสียนะครับโอเคก็ใครมีอะไรเด็ดๆหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างก็ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาแนะนำมาพูดคุยกันได้ให้ความรู้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับก็โอเคครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ